สรุปผลการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ณ วัดบึงบาล บ้านมูกระบือ ตำบลหนองคอนไทย อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้าน บ้านมูกระบือนั้นตั้งอยู่ตำบลหนองคอนไทย อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร และห่างจากตัวอำเภอ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศที่นั่นเป็นหุบเขาล้อมรอบ มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ คือ หนองน้ำสาธารณะมูกระบือ และประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ ทำนาและปลูกอ้อย ด้านการปกครอง หมู่บ้านมูลกระบือตั้งอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคอนไทย ซึ่งปัจจุบันมีนายทองล้วน พันแสน เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคอนไทย แบ่งเขตการปกครองออกเป็นสองหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่แปด มีนายเพทาย ภักจรุง เป็นผู้ใหญ่บ้าน และหมู่ที่สิบสี่ มีนายสุรพล เฟื่องแดน เป็นผู้ใหญ่บ้าน วัดบึงบาลนั้นได้รับการแต่งตั้งเมื่อปี พ ศ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับวิสงครามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันมีพระครูปริยวัฒน์คุณ เป็นเจ้าอาวาส และเป็นรองเจ้าคณะอำเภอภูเขียว โครงการและกิจกรรมที่หมู่บ้านดำเนินการ โครงการหมู่บ้านสีขาว ลดละเลิกยาเสพติดและอบายมุข หมู่บ้านมูกระบือนั้นได้ดำเนินการโครงการมาตั้งแต่ปี พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยการนำของนายเพทา ภักจรุง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด บ้านมูกระบือ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน โครงการบ้านสวยเมืองสุข โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชากรในพื้นที่จัดการขยะที่ตกค้างในชุมชน เพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ป้องกัน และลดอัตราการเกิดโรคที่มีปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านมูกระบือ ได้ดำเนินโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีระบบการบริหารจัดการชุมชนแบบบูรณาการที่เข้มแข็งในการสร้างสัมมาชีพชุมชน ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่าย และจัดทำธนาคารขยะเพื่อจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โครงการชุมชนคุณธรรม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม วัฒนธรรม และด้านความมั่นคง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพื่อให้คนชุมชนมีความสุข มีสิ่งดีงามเกิดขึ้นในชุมชน กิจกรรมการส่งเสริมรักษาศีลห้าของหมู่บ้าน กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่หนึ่ง กิจกรรมประกอบไปด้วย การกำหนดเขตอภัยทานของหมู่บ้าน กิจกรรมการปล่อยปลาไถ่โคกระบือ กิจกรรมประชาคมทำข้อตกลงไม่ฆ่าสัตว์ในวันพระ และจับปลาในฤดูวางไข่ กิจกรรมรักษาศีลข้อที่สอง กิจกรรมประกอบไปด้วย การแต่งตั้งอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน การตั้งกลุ่มออมทรัพย์หมู่บ้าน สวัสดิการเพื่อช่วยเหลือประชาชน โครงการฌาปนกิจชุมชนหมู่บ้าน กิจกรรมอบรมส่งเสริมสัมมาชีพกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง กองทุนหมู่บ้านได้มีการสนับสนุนในการทำเกษตรกรรม โดยแจกเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อนำไปปลูกขยายพันธุ์ และทำเป็นอาหารขายต่อไป กองทุนนาแปลงของหมู่บ้านได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าว และปุ๋ยจากกองทุนข้าวชุมชน กิจกรรมรักษาศีลข้อที่สาม กิจกรรมประกอบไปด้วย โครงการครอบครัวอบอุ่น ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เกี่ยวกับการครองเรือน ส่งเสริมให้มีสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว ด้วยการนำครอบครัวสู่วัด นำธรรมสู่ใจ กิจกรรมส่งเสริมในวันครอบครัว สิบสาม เมษายน วันแม่ วันพ่อ กิจกรรมส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้น นุ่งขาวห่มขาววันพระ กิจกรรมฮักแพงเด้อบ้านมูกระบือ กิจกรรมรักษาศีลข้อที่สี่ กิจกรรมประกอบไปด้วย กิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมในเทศกาลหรือวันสำคัญ กิจกรรมส่งเสริมรักษามารยาทในการพูดในชุมชน พูดดีวาจาไพเราะ กิจกรรมอบรมมารยาทไทย กิจกรรมเยี่ยมยามถามข่าวผู้ป่วยติดเตียง กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ห้า กิจกรรมประกอบไปด้วย โครงการงดเหล้าตลอดพรรษา โครงการงานบุญงานศพปลอดเหล้าปลดอบายมุข กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดในชุมชน โครงการลานธรรม ลานกีฬา การส่งเสริมกิจกรรมของหน่วยอบรมประชาชนประจำ อบต หนึ่ง ศีลธรรมและวัฒนธรรม คนในชุมชนมีการเข้าวัดฟังธรรม ทำกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ สอง สุขภาพอนามัย มีการร่วมมือกันทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนทุกๆเดือน เช่น การกำจัดลูกน้ำยุงลาย การทำความสะอาดสถานที่ชุมชน สาม สัมมาชีพ คนในชุมชนประกอบอาชีพสุจริต ใช้ชีวิตแบบพอเพียงถูกต้องตามหลักคุณธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สี่ สันติสุข มีการเข้าวัดฟังธรรม ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ห้า การศึกษาสงเคราะห์ วัด บ้าน โรงเรียน มีการประสานงานทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ผู้บริหารโรงเรียนนำนักเรียนเข้าวัดวันสำคัญทางศาสนา หก สาธารณสงเคราะห์ มีการทำกิจกรรมเพื่อชุมชน รักโลก รักชีวิต ปลูกป่าสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ว่างเปล่า เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะในชุมชน เจ็ด กตัญญูกตเวทิตาธรรม พุทธศาสนิกชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมตลอดในช่วงเข้าพรรษา แปด สามัคคีธรรม คนในชุมชนมีความสามัคคีช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชน เสียสละเวลา แรงกายแรงใจ เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่